Want you some day tonight. I want to.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอิงนะคะ จากช่องอิงกี้ เค เค เอ็ม ค่ะ วันนี้นะคะเรามีอะไรคะทุกคน วันนี้นะคะเรามีปาร์ตี้ฮาโลวีนกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ
ปาร์ตี้ของเราวันนี้นะคะ มีธีมไหมทุกคน
ฮาโลวีนไง
อ๋อฮาโลวีนนะคะ เป็นชื่อธีมนะคะ เอาเป็นว่าแต่งอะไรก็ได้ที่สวยนะ ทีนี้เดี๋ยวอิงจะพาไปดูบรรยากาศค่ะ คืออันนี้อิงแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แต่งตัว เดี๋ยวจะดูรอบๆกันนะคะ ว่าเพื่อนๆกำลังทำอะไรอยู่บ้างนะคะ วันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
ไม่บอก กำค่ะ พิมพ์ค่ะ
จำนี่ออกบ่อยนะคะเนี่ย
ทุกคลิปปางค่ะ เอ็มหยุดเอ็มหยุดข
Cubic Painting ว้าวไหนดูหน้าหน่อยนะคะ ดูหน้า
ส้มส้มส้มไหน
P P N N underscore R P T ค่ะทุกคน
โอ้ยตาปังมากเลยนะคะ
แต่งหน้าสวยมาก
ตาตุตา
โชว์ลิปด้วยโชว์ลิปโชว์ลิป
เราจะมาอวดอีกรอบนะคะหลังจากแต่งตัวเสร็จแล้ว
ตัวนะคะยังไม่ได้แต่งตัว
ไม่เป็นมิตรกับค่ะ คลิปทั้งก้อนค่ะ
จริงเหรอจริง จริงเหรอจริงค่ะ
ตลกมาก เราเหงา
ชื่ออะไรคะ
เอมค่ะ
น้องเอ
นี่ outfit อิงนะคะทุกคน
หมวกอะไรอิง
น่ารักมุ้ย มีหมวกด้วยนะคะ
มันมันไม่พอพร้อมกันเลยอะ
กำลังทำผมอยู่นะคะ
ค่ะ
ดิฉันกำลัง ดิฉัน ดิฉันกำลังพยายาม
อิงอิงดูดิ
โอ้ไม่แต่คนกำลังแต่งตัวกันใหญ่เลยนะคะ
เฮ้ยต้องแต่งกระจก ทำไมคุณทำเสียงอย่างนั้นล่ะคะ
ตอนนี้ฉันไม่อยากพูดค่ะ
ตอรอแบบ
คุณเป็นอะไรกันคะวันนี้
เป็นใหม่ดาวิกาเป็น
เป็น ไม่ดาวิกาใส่ชุดนี้
เป็นใหม่ดาวิกาเวอร์ชันใส่ชุดหนึ่ง เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings.
มันใช่
โปรโมทเหรอ โอ้โห เอากิน
เอาอันนี้แต่อันนี้คือต่างยังไงอะ
เขายังชอบเพลงนี้นะความจริงแล้วอ่ะ เปิดไฟไหมอ่ะ
พี่เท่า
เราอยากถ่ายกับเขาบ้างอ่ะ
Yesterday เด็ก
เขาชอบไปเนี่ยอีกเพลงหนึ่ง
ชีส
ที่มันอยู่กับอันเนี้ย
ทุกคนคะช่วงต่อไปนะคะ จะมาดูกันว่าแต่ละคนแต่งตัวเป็นอะไรกันบ้าง
เอมค่ะ
อิงค่ะ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
ชื่อว่าคริสตินค่ะใน Phantom of the Opera ค่ะ
อ๋อมี story
แต่ว่าอยากจะมีแบบว่าหน้ากากกับมี
คนนี้เขามีคู่นะ
แต่งเป็นไม่มีชื่อลุคอ่ะใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกานะคะหนึ่งแมท
แต่งตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ม่วง
เราต้องมี concept เราต้องดีลกัน concept concept
concept คือชุดอิง
ใช่ชุดอิง
คอนเซ็ปต์
คือไซโคไซโคค่ะ
อ่ะ close up หน่อยคนแล้วคนนี้เขาแบบมีแบบมีอย่างนี้นะคะแต่เป็นอะไรคะวันนี้มี inspiration มาจากอะไรคะ
มาจากอิงค่ะ
ฮะว้าวทุกคนครับ
ต้องเป็น Vampire Sister นะคะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะนี่เหยื่อ
เขาไม่ดูดคอ
นะใช่อันนี้เป็น inspiration มาจากอะไรคะ
Vampire Diary เหรอ
จากอันนี้ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วอันนี้ก็เลย
อันนี้ก็ก็เลยแต่งตามอันนี้
ไหนขอดูขอดู detail หน่อยนะ detail
พอไหมพอไหม
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรนะคะ
เอ่อเรียกอะไรนะ
Phantom of the Opera
ถ่าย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 
Sway the day away, just like yesterday. Sway the day away, play and sleep and play. Sway the day away, just like yesterday. Sway the day away, play and sleep and play.
ช่องของมึงป่ะ
ใช่
แม่ แม่ ผมออกทีวีแล้ว แม่
ครับนี่ครับ
เห็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เปิดฉี่แล้วทำไงวะ
พี่มันพอละ
โทษค่ะอันนี้นะคะ
ให้ทิชชู่มันซับฉี่ได้
เราจะเอาทิชชู่ไปรีไซเคิลนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ
เกิดมาไม่เคยติดเทรนด์ทวิตเตอร์
เราไปใส่ถังเขียวครับ
เออ อันเนี้ยคือเดี๋ยวเราก็จะไปซับ
ทุกคนยกมือขึ้น
ซับน้ำตา
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ใครเป็นทหารเรือเป็นทหารเรือ
ขึ้นมาหน่อยเนี่ยป๊อปอายไงปาล์ม
อ๋อเป็นป๊อปอายกันเหรอ
ที่เราจะดังแล้วอ่ะปาล์ม
มึงยกแขนได้ยังไงเก่ง ดูอยู่ป่ะ แม่ดูดิหนูแต่งตัวด้วยแม่
แม่ เราแม่งแฟชั่นดีไซเนอร์ว่ะ
โหนี่ก็ถ่ายเก่งจริงเลย
ตอนนี้เราเดินทางถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ
ไม่เป็นไรลุยเฮ้ยขอกันไกลขอกันไกลค่ะกันไกลขอทิชชู่ไม่ไม่ใช่ ขอถุงเก็บหน่อย ขอถุงว่าง มีใครมีถุงว่างปะ เมามีใครมีถุงว่างปะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้รายการ
เอาเก็บคุณก็
vlog ของเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวก่อน อันนี้นะครับ vlog ของอิงกี้คีคีนะฮะ ถูกยึดโดยพวกวินหลงจองฮะ อืม ไปฟอกันได้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นว้าไว้ตรงนี้ มึงต้องลงแน่เนี้ย